สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับผมนะครับนะวันนี้พามาเบิงนะครับนะสาวน้อยนะครับนะอยู่คอกของพี่น้อยนะตัวนี้เป็นงัวที่สายเลือดดีมากๆเลยนะฮะเป็นเพศเมียนะครับนะเพศเมีย นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าอะไรนะเจ้ารักเจ้าซันพี่น้อย
เจ้ารัก
เจ้ารักนะครับนะตัวนี้เป็นลูกของเจ้ารักนะครับนะ
พายจำปาบิ๊กซี
แม่เป็นพลายจำปาบวกบิ๊กซีนะครับนะ โอ้พี่น้องครับนะตัวนี้นะเบิ้งทรงครับนะออกมาสายเลือดดีครับนะสายเลือดดีมากๆเลยนะเจ้ารักพายจำปาบวกบิ๊กซีนะครับนะ นี่นะใบดีนะฮะใบหลายโบ๊ทลึกนะครับนะ กี่เดือนพี่น้อยตัวเนี้ย
ถึง2 เดือนประมาณอยู่ประมาณ2 เดือนถึงหรือยังนี้ถึงยังไม่ถึงยังไม่รู้
นะฮะ เกือบ2 เดือนแล้วมั้งนะครับพี่น้อยลุกขึ้นได้ไหมนะตัวนี้ถ้าลุกขึ้นนี่มีเสน่ห์เลยเพราะว่านะครับเขาเป็นงัวที่นะครับนะ
ตัวยาว
ตัวยาวนะครับนะ คนพี่น้องครับนะเหยียด
หลังเป็นร่องอะ
<laughs> หลังนี่เป็นร่องเลยนะ หลังนี่เป็นร่องเลยนะครับนะคนพี่น้องครับ เงานะครับนะ
ก้อยบิดมาแล้ว
เหยียดชิงนิ่งเลยนะครับนะ ย้อนแสงครับมุมนี้นะครับนะมันจะย้อนแสงกันหน่อย นะกับว่าแยงย้อนจะน้อยย้อนหลายเติบเลยนะ การโตดีฮะยืนสวยมากๆเลย นะชูฟาร์มของเสียน้อยนะครับนะอำเภอมวกเหล็กนะจังหวัดสระบุรีนะฮะ โอ้สายเลือดดีครับนะสายเลือดดีมากๆเลย ยืนสวยฮะการโตดีฮะเบิ้งครับหลังเป็นกระดานเลย หลังเป็นกระดานเลยนะครับ นะอยู่นี่เป็นนะอาณาจักรนะงัวหูอินดูบราซิล นะครับนะ เพิ่งจริงๆเลี้ยงมาแตะโดนนะครับนะเพิ่งมาออกซื้อปีนี้แหละนะครับนะ เพิ่งมาออกซื้อปีนี้แหละนะ สวยงามสายเลือดดี นะพี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อยถ้าใครมี อยากเข้ามาเยี่ยมชมตัวจริงมีเบอร์ติดต่อไหมฮะ ครับ
083 555 4456
อีกครั้งหนึ่งครับ
083
ครับ
555 4456
อยู่ที่ไหนนะฮะพิกัด
ซับน้อยเหนือ
ครับนะฮะ
ตำบลลำพญากลาง มวกเหล็กสระบุรี
ตอนนี้เปิดให้เข้าชมละ
ตอนนี้เปิดแล้ว
นะฮะ พี่น้องครับนะเบื้องครับนะ อยู่นี่นะหลายคนนะฮะอาจจะเห็นแล้วนะเป็นอาณาจักรนะฮะอยู่นี่นะครับ นี่โตนะแม่หลักคนนะฮะ ยิงดอกยิงใหญ่หนานะครับนะ นี่ลูกสั้นนะฮะนี่ลูกบอยนะครับนะ เนี่ยครับนะ เป็นอาณาจักรนี่นะครับ นี่แค่บางส่วนนะครับนะแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับนะอีกฝั่งทางพุ่นแห่งหลาย นะอีกฝั่งหนึ่งทางพุ่นนะ แห่งหลายเลยนะฮะนี่ลูกเกิดใหม่นะครับนะน่าติดตามนะตัวนี้นะน่าติดตามนะฮะ โอ้ แม่เขาอยู่ใกล้ใกล้ไกลกันนะตัวนั้นนะฮะแม่เขานะนอนอยู่แหละครับ นะตอนนี้งัวไม่เกิดไม่หลายนะครับ โอเคครับพี่น้องครับนะพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ